ก็แค่พูดเฉยๆเอง ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
นักท่องเที่ยวมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
จ่าหน้าห้ามอยู่มุน
និយាយខ្លាំងតែឯងណា
ไม่ได้ห้าม
คุณอะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามล่ะ
ก็คุณอะไร
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า
อ้าว
แค่ห้ามถ่ายภาพ
เออแล้วก็จะเคยห้ามบ้านด้วยนะ
ห้ามถ่ายวิดีโอ
ก็แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็ ไม่ว่าแล้วแต่นี่มัน
แล้วคุณผมถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนี่ย
ไม่ถ่าย
ហើយ ទៅ
ไม่ได้ถ่าย
ដោតសាទៀតគេដឹង
นะ มาลูกนี้อีก
ว่า ខាងយកមកមិនឲ្យនិយាយផងចុះ
ฮะ
មិនឲ្យ
ได้ห้ามไหมล่ะแค่ห้ามการทอด ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ហើយគ្រាន់តែ ថត ហើយអត់ និយាយ
แล้วก็ใหญ่พองใจนะ
เออนี่ก็เคลียร์หน่อย
នេះ និយាយ
วิดีโอไงได้ถ่ายมาล่ะเขาได้ถ่ายมาล่ะ
គេឃើញហើយបានគេប្រាប់ នោះយ ល់
ก็ปรับ ก็ปรับก็ปหน่อย
អឺ
ប៉ុន្តែ ចាំបាច់ មិន
ហើយយកមក សួរទៅអី
ก็นี่บอกยังพี่บอกยังเขาก็บอกแล้วแค่นั้นเอง
ទៅហាម ឯណោះ ហើយមិនទៅបញ្យល់ប្រាប់គាត់នោះមកប្រាប់ឯងខ្ញុំឯណា
ผมก็เลยมาถามไง
នោះទៅ ប្រាប់ខាងនោះ ឯង
ไม่มีถ่ายแค่ไม่ได้ถ่าย
เขาแค่พูดเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อะไรก็เคยอะไรก็เคย គេឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ
นี่แต่ผมก็ห้ามแล้วไง
អឺបើហាមហើយគេតបទៅឲ្យមកសួរទៅអីទៀត
ผมก็เลยมาถามว่ามีปัญหาอะไรกันอีก แค่นั้นเอง
យើង បាន
ก็แค่นั้นแหละได้มันตั้งแถวดำไหม
มันไม่ใช่
ฮะ
มันបានថតវីដេអូណា มัน ថតវីថត
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
ไม่เป็นไรด้วย
เขาไม่ได้เดินไป ลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ปราสาท
ก็ให้มาเที่ยวเฉยๆ
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก
ก็ให้มาเที่ยวก็ยืน
ไม่ได้มาเชยแล้วก็กลับไม่เห็น
ก็เที่ยวไปว่ะก็ได้บอกก็ผมบอกไม่ให้รำไง
รูปปราสาทฝักเอา
ก็แค่มาเที่ยว
ไปบอกคนไทยไปเลยถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับไอ้คนกัมพูชาเขาท่องถ่ายกลับเป็นรูปที่ระลึก
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆ
ไม่ใช่ เหมือนคุณที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรเลยแหละ
นะ ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆเอง
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วไม่มีที่ระลึก
ก็ถ่ายไปว่าไม่ได้เที่ยวไม่ได้รำไง
อ้าว
ใช่ไหมก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับไหว้แค่นั้นเพราะตกลงก็มีแค่นี้
เอา มันไม่ใช่หรอกก็ท่องถ่ายรูปเลยแหละ เนี่ย พูดเองมาผมคุณดีๆพูดดีๆพูดดีๆทำไมเสียงดังขนาดนั้น
อ้าวแล้วคุณเสียงดังทำไมล่ะ
ได้ยินถึงพุ่มขนาดนู้นเลย
ฮะ เสียงดังมาถึงกลับมาดับไม่ได้เลย ฮะ
ណា
ទិញទៅយើងបកក្រោយ
យើងតែគ្នាសួរយើងបាក់ទៅតែណាគាត់ក៏គ្រាន់តែប្រាប់ធម្មតា
អាហ្នឹង
គឺកុំ បានថត
អាក្មេង មុខភ័យសំដី លយ
ឆ្លូវ តយខាង
តែ ក៏ថតបែប ស្ទាយ
អាហ្នឹង ឆ្លូវជាងគេ អាហ្នឹង
ប្រាប់រឿង
แต่เมื่อก่อนคุณไม่เคยทำ
អា នឹងមួយទៀត នេះអានេះ
เราก็ไม่เคยทำเข้าใจไหมเมื่อก่อนไม่เคยทำ
តយមកហ្នឹង អាខ្មៅ។